พี่น้องก็นะครับ รอบนี้มาเครื่องเดียวแต่ว่าเป็นปากตักกับปากคาดนะครับเปิดร้านมันใหม่นะครับตัวนี้ เป็นปากตักกับปากคาดนะครับห้าสิบแรง นะครับพี่น้องตัวนี้ เป็น ถอดออกถอดเขาเอานะครับ ส่วนมาก ตักขึ้นลงหกล้อติฮึสิบล้อ
กะบ่แน่
อืมเอาไปเอาไปลงแปลงทั้งใด
ก็ว่า เอิ้นนี่แหละครับ
อยู่ใกล้ๆนี่ดิ
แม่น
อืม
เดี๋ยวอุดรนี่ล่ะ
โอ้ไปอุดรครับ แม่มันหนักเติบเด่น อืมเอาลุยเลยเปิดคนขึ้นหลายเถอะวะ <laughs> นะครับเป็นปากขาดกับปากตักนะครับตัวนี้
สองพี่บ่าวเอ้ย
ขึ้นไปพูดเลยหนักเติบดิ ปากขาดกับปากตัก เขาจะติดตามชมเบิ่งกันเรียบร้อยนะครับเด้อแล้วก็ สิเป็น นะครับตัวคาดมันน้ำนะครับผม ตัวนี้ ที่เป็นตัวคาดมันนะครับนี่ เฮ็ดแบบถอดได้ทั้งสองชิ้นนะครับตัวนี้ก็คือถอดตัวนี้บ่บ่ต้องถอดไอ้ออกจากกันนะครับเฮามาถอดแต่ตัวนี้นะครับแล้วก็สูบเฮ็ดแท่นวางไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตักนะครับพอดี อ้ายแล้วอันที่เฮ็ดร้านมันใหม่นะครับเพิ่นก็เลยเอาแบบ two in one นะครับ พอ นะครับ ความ นะครับซ้ำนี่กับเบิดแล้วนะครับเลยสิบล้อแล้ว นะครับตัวนี้ ตักนะครับเด้อ แลนลูดดูแลนลูด แลนแลนแลนตักมันดู แลนลูดมันดู เอกเอกเอก เอก เออวาง นะครับแลนลูดมันเลยนะครับที่นี่ แลนตักนะครับนี่ พอ นั่น <laughs> ก็เอานะครับ ใส่งานได้ นะครับ อยู่นะครับผมแต่ว่าไอ้แล้วก็ว่าสินะครับอยู่ได้ไปเป็นก็จะเอารถบักรถไอ้แอลออนนะครับ อันนี้มาใส่ฉุกเฉินก่อนนะครับเอาไปตักปาล์มน้ำก็ได้นะครับ ตัวนี้ อยู่อำเภอ นะครับพรเจริญติดศรีวิไลไปแล้วพี่น้อง ติดศรีวิไลเลยนะครับตัวนี้ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเอาเอาออกถอดออกไปที่นี่ ไปถอดบางไหน นี่ครับช่องทางการติดตามนะครับ ผมให้ติดตามแต่ปาล์มก่อน
แม่นครับ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติถอดใส่ล้องนะครับพี่น้อง ยกขึ้นก่อนเอาไปดันลงเออจะฟาเอาไปดันลง เอาถอดออกลงเช่น เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดคาง ขาค้ำขาค้ำ ต้องยิงออก มันจะมีตัวน็อตยึดอันนี้ก็เป็นแป้นแป้นยึดคอตัวนั้นเดี๋ยวที่จะได้เบิ้งนะครับลองแล้วก็สิใส่ตัวนี้คืนให้นะครับ เป็น ตัวนี้ เหล็กรางทั้งหมดแหละครับพี่น้อง ยกขึ้นน้อยนึงเออ ไปแบบที่นี่ปานปอบแล้วพี่น้อง มันก็จะเป็นทานี่นะครับ อันนี้จะเป็นชุด copper นะครับผม ถอดออกให้ เขาจะใส่งานนะครับ มันก็ไปใส่ หันหลังเนี่ยกลับด้าน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแป้นหนาแป้นยัดใส่เหล็กรางสามนะครับคนหนึ่งร้อย ร้อยร้อยน็อต นะครับอันนี้เราจะใส่คาดนะครับ ถอดตักออกนะครับตัวนี้ ที่เป็นคาด เออ โยกคนหนึ่ง มายิงข้างหน้าเพียงเออละว่าไง มันหนุนบ่ข้างหลังเพียง โยกหาเอา ครับเป็นตัวตองสินะครับเป็นตัวคาดนะครับ นะครับที่เป็นตองสินะครับเด้อ เก็บหนับเป็นตอนะครับ ล็อกสองตัวก็พอแล้ว เพราะว่าแล้วก็ล็อกตัวนี้ ล็อกตัวนี้สองตัวก็พอกับตัวนี้เอาเอายิงเพราะว่าเห็ดร้องนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะเอาใส่ปากตักไว้นะครับ พอ ลองเบิ้งนะครับ นะครับเป็นตัวคาดนะครับ เป็นตัวคอยาวไปทีนี้เอาเอานี่หมุนขึ้นลุงเชน
ตัวนี้ล็อกสายเลยนะท่านปล่อยมันยาวไปเลยนะ ปล่อยสิเทียดแนวข้ามใส่
เห็ดที่ผมว่าล่ะเห็ดสวยๆแล้วก็ตัวนี้ก็มันจะได้ซุบยังไงเขาจะไม่ได้ย่อ
แม่น
ให้ตัวนั้นมันติดกันกับตัวนี้เลยเอาระดับเดียวกันเลย เป็นแนวคาดนะครับ
เอาเหล็กขึ้นไปตั้งเอา
ครับ แนวคาดบวกแนว แนวตากพี่น้อง ครั้งแรกของประเทศไทยอีกแล้ว เห็ดไปทัวร์นะเฮา
หาเห็ดไปทั่วที่
ก็ยังไว้ไปทัวร์ทีบทัวร์เรียนสนุก แนวคาดบวกบวกแนวตากอีกนะ เห็ดไปทัวร์โก้เร็ว เอาไปละ กลับด้าน เดี๋ยวจะเสียบนะครับ อืม
สูงเลย
เดี๋ยววางลงจักหน่อย เอาไหมเอก พอทำนี่ละ
ล็อกเลย
ล็อกให้เราเนี่ย
ตายเลย
เอาเข่าอีกก็ได้ลุงเชนแล้วที่ล็อกตายเลยว่าท่านว่า อ๋อบ่มีแห้งเลยติโกดตัวนี้
ตายแล้วมั้ง
บ่บ่ครับได้อีกหลาย เอา คนส่วนมากเป็นรถปิกอัพเป็นติแก
ไม่แน่นะ มานั่นทำหกล้อพวกนี้ก็จะยืดออกมาดอก
ครับ เป็นคาดนะครับ ไม่ได้ยกสูงประดันดอก นกคาดนะ นะครับ
ดีงาม
ทูอินวันนะครับโอ้ยยังงามเลยบัดทีนี้ เอาละบัดทีนี้ เอาไปไว้ไว้ข้างๆทุกเช่น
เอา
ไว้ข้างพี่ก็ได้อันใดมันขวางรถขวางได้นั่น
เอาทุบมาหาได้เอารถตู้เจ้ายับไปก็ได้เอาเข้าไว้ในกอไม้หันแล้วเลยนะ เดี๋ยวผมยก
มาที่ถอดออก
ใส่เอาดอก เอารถตู้นี่ออก
ครับแล้วก็ที่ถอดเมียนแล้วนะครับ เอามาเอาบอกมา สายบ่สายแล้วหลีกบ่ พอละวางวางหันละเดี๋ยวจัวมาก็ได้ นะครับเดี๋ยวยิงน็อตออกเลย เฮ็ดตัวค้ำไว้จังที่ไร เอากะว่าเขาค้ำปลายนะ ค้ำไปนี่นะ แล้วก็ตัวนี้แลนสวมปุ๊บเลยเขาจะไม่ได้โจมดู
แมนครับเอาไปได้
ตัวนี้ก็ยืดยืดเลย เวลารถรถสั่นรถยาวเขาก็จังยืดเอาก็ได้
แมนครับ
อืมตัวนี้หาหาแนวมาค้ำไว้นะ นี่ค้ำเวลาเขายันสุบก็สุบปั๊บเลย
เดี๋ยวผมไปเฮ็ดดอก
อืม
แต่แค่เจ้าบ่เฮ็ดแนวค้ำมาให้โลดเนาะ
โอ้ย <laughs> เขาก็มาค้ำเอาตัวเนาะเบิ่งเอาตัว
<laughs> ว่าตัวนี้ยังเห็นแนวค้ำมาให้อะนะ
บ่อันนี้บ่นั่นดอกครับ มันหนักต้องไปโจมปลายไหมลูกเช่น
บ่ได้ ถอดนักถอด
ชดเชิญ กดหัวไหมให้มันขยับตัวเนาะ
ถอดน็อตก่อนก็
กดหัวกดหัว เออน่ะ กดยกยกขึ้นยกลง นั่นละ อีกน้อยหนึง มันฟิตอยู่ครับพี่น้องอีกจะน้อยก็นั่นดอก
โอ้ยมันคาสีอยู่เนาะ
ครับมันขาสีอยู่นั่นละ
ไปเลย
ไปเลย ตัวนี้จะเป็นคอตองสินะครับผมถอดออกจากกันแล้ว นะครับเอาไว้ให้ละเออ ตัวนี้เอาไว้สิเลยตัวนี้ มันมันจะได้เลี้ยวขึ้นเวลาเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนเร็วๆน็อตเอาขึ้นให้เพิ่นนี่เด้อ
น็อตอัน
ผมยัน
น็อตใส่นี่มัน
ครับ อืม
หันมาตัวนี้เลยแหละเดี๋ยวผมเนี่ยนั่น
ชินเอาน็อตมา เอาเอาสวมสวมไว้แล้ว เราจะใส่ปากตักขึ้นนะครับ จะได้เดินทางกลับโคราชเราจะไปส่งมัญจาคีรีนะครับรอบต่อไป ออกเดินทางวันที่หกนะพี่น้องมัญจาคีรีเฮานะครับ งานหลายพี่น้องเมื่อคืนขี่รถมากับซี่เครื่องบุญ ทั้งเอียงเนี่ยบุหลายอยู่นะครับทั้งมัญจาคีรีก็สร้างเพิ่ม ทั้งใส่อีกล่ะหลายหลายจังหวัดนะครับเมื่อคืนขี่รถมา นี่ก็ลอยลอยน็อตไว้แล้ว ครับดีเลยเหรอครับนี่ ได้สองอย่างนะครับ โอ้ถอดยังปันน่ะ ปันอันยังก็ปันกระเสือเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรง เออละเอาเรียน อีกอีกกดลงกดลง พออีกอีกอีกหน่อยหนึ่ง อีก พอ เอายก ยกขึ้น อ่าเจ็บขาโก้มันจะมีขาค้ำให้พร้อมนะครับ ยกขึ้นอีกขาไหม เออลอยน็อต นะครับขันไว้ เอาเนื้อมายิงลูกเชน เอาไว้ทำนั่นละ บ่ต้องขันแหนนดอก นั่นละ เอามายิง ยิงหลอกนะครับพี่น้อง รับเครื่องเลย รับเครื่องเลย โยกโยก control หน่อยมันจังหน่อย เพราะละกูบ่ต้องแน่นปานใดดอกมันสี่ตัวพุ่น
โอ้ตัวนี้มันเป็นหัวซ้ายหัวขวาอยู่เนาะ
มันเขาบังคับให้ตัวถึงเลยครับมัน
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเฮ็ดแบบสลับกัน เอาสดชื่นคอปเปอร์ นะครับเบิ่งทุกขั้นตอนนะครับ
ก็มีให้ซ้ายขวาอยู่เลย
ฟังฟังนี่ฟังนี่
มีตัวมันอยู่แล้ว
ขึ้นดีๆครับ
มันมีซีดหัวอยู่นะครับ
เขาต่อมันนั่นแหละครับ เออละ
มันมีซีดหัวหรอกสิ
บ่บ่การันตี
บัดเทื่อมันหัวที่ไปหาซื้อเสียแล้วบัดนี้
<laughs> หัวบ่หัว ซื้อน้ำลานอะไรครับคอปเปอร์ นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย นั่นแหละ โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็จะได้เดินทางกับโคราชนะครับ แล้วก็รอบต่อไปนะครับจะไปมัญจาคีรี แล้วก็สิขึ้นอุดรเลยนะครับผมงานมันเข้ามาหลายครับ เดือนธันวาคมพุ่นล่ะครับผู้ใดถ้าสั่งตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม